สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 15 เดือน 10 ปี 67 นะครับผม ฮานอยสูตรแยกนอยเมื่อวานนี้เข้า3 ฮานอยนะ สูตรแยกนอยนะ ฮานอยเฉพาะกิจ 2 7 2 9 0 8 เมื่อวานให้ 3 กับ 8 ฟันไม่ถูกนะ ฟัน 3 มา 8 เขาเป็นตัวเน้นอยู่ 8008 หวยฮานอยพิเศษ 043 03 ให้ 0 กับ 9 ฟันไม่ถูก ฟันไม่ถูกอีกแล้ว 0 0 กับ 9 ฟัน 9 เนาะ ฟัน 9 มา 3 จ่อเข้าอยู่ ก็อยู่ใน 6 คู่อยู่นะ อยู่ใน 6 คู่อยู่แต่ว่าไม่ใช่ตัวเน้น 03 นะ 03 ตรงๆเลย หวยฮานอยปกติครับผม80399 นะอันนี้ฟันถูกอยู่ ปกติฟันถูกอยู่แต่ว่ามาเป็นเลขเบิ้ลครับผมนะจะเสียดายเนาะ ถ้าไม่เบิ้ลนี่เจาะเข้าแน่นอนนะเนี่ย 03 ได้อยู่นะครับผม เป็นตัวกัน เป็นตัวกันนะ 03 ตรงๆนะมาตามกันต่อครับผม มาตามกันต่อ มาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับผม 3 กับ 5 นะ 3 กับ 5 นะครับ ก็จะมี 31 31 38 37 51 58 แล้วก็ 57 ตัวกันนะครับก็จะมี 39 59 32 52 15 15 เดือน 10 67 ตัวฟันนะครับ ตัวฟันตัวนี้มา 3 เมื่อวานนี้ก็ฟัน 3 ไม่มา 3 นะครับผม ตัวเน้นก็จะมี 31 38 37แล้วก็51 31 38 37 51นะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับฮานอยเฉพาะกิจ ต่อไปมาดูเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้เด่น9นะ9กับ0 9กับ0นะครับก็จะมี91 92 94 01 02 04ตัวกันนะครับผม95 05 93นะ03นี่ออกไปแล้วเนาะ คงไม่มาตัวเดิมนะ เอา08มา ฟัน9นะครับตัวเน้น91 92 94 91 92 94 04 91 92 94 04พิเศษ จบไปแล้วครับผมต่อไปมาดู ฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ให้9นะครับผม9กับ7นะ เด่น9เด่น7นะครับก็จะมี จอ9ก่อนเนาะก็จะมี94 94 95 96 74 75 76กันไปด้วยนะครับผม91 71 93 73ขอให้มี9มาครับผมฟัน9นะ ขอให้เป็น9ก็จะมี94 95 96 7 4 94 95 96แล้วก็74นะครับผม ต่อไปนะครับผมต่อไปมาดูฮานอย สุดท้ายเนาะ VIP สำหรับ VIP 2 กับ 3 27 28 29 27 28 29 จอ3 37 38 39 ตัวกันนะครับผม2 4 3 4 2 0 3 0 ตัวฟันนะครับเป็นเลข2ตัวเน้น2 7 2 8 2 9แล้วก็39นะครับผม ฮานอยสูตรแยกหน่อยก็จบไปแล้วต่อไปมาดูตัวเลข3ตัวเลขวันนี้ เมื่อวานนี้ให้9เนาะให้9ให้0นะ9 0 5 9มา0มา5ไม่มาวันนี้ก็จะมีเลข9เลข4เลข5ครับผม3ฮานอยวันนี้นะ9 4 5นะ ลองเอาไปจับดูครับผมนะ945มีมาเห็นอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับหวยรัฐบาลนะครับผมหวยรัฐบาลผมลงให้แล้วนะอยู่ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขนะครับผมเป็นช่องสำรองนะ ก็ฝากเข้าไปกดติดตาม ให้ด้วยนะครับผมที่ช่องสำรองนะ ลงอยู่ที่ช่องนั้นนะครับผมสำหรับหวยรัฐบาล วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ